ถ้าตอนนี้มีบิลรักษาหลัก 10 ล้านบาท ที่บัตรทองประกันสังคม หรือแม้แต่บำนาญข้าราชการไม่จ่ายแทนคุณ แล้วคุณจะรอดจากบิลแบบนี้ยังไง ในเมื่อรัฐไม่จ่ายประกันไม่พอคำตอบคือคุณต้องสร้างถังนวัตกรรมของตัวเองครับ อย่าเพิ่งคิดว่ามันซับซ้อนจริง ๆ แล้วคุณมีเครื่องมืออยู่แล้วในมือ นั่นคือ RMF กับ ThaiESG แต่คราวนี้อย่าใช้มันแค่เพื่อลดภาษี ให้เปลี่ยนกองทุนเกษียณของคุณให้กลายเป็นกองทุนอนาคตแทน ลองจัดสรร RMF หรือว่า ThaiESG ส่วนหนึ่งไปลงทุนในกองทุนธีมสุขภาพระดับโลก เช่น Global Healthcare หรือ Biotech เพราะถ้าวันหนึ่งค่ารักษา CAR T Cell หรือยีนเทอราปีพุ่งหุ้นพวกนี้ก็จะพุ่งตาม และพอร์ตของคุณจะเติบโตในจังหวะเดียวกับที่ความเสี่ยงเพิ่มขึ้น นี่แหละครับ สิ่งที่เรียกว่า The Healthcare Hedge คือการป้องกันความเสี่ยงด้วยการเป็นเจ้าของเกม แทนที่จะเป็นเหยื่อของมันจากคนที่เคยจ่ายเงินซื้อยา คุณจะกลายเป็นเจ้าของหุ้นของบริษัทที่ผลิตยาเหล่านั้นจำไว้นะครับ ถ้าเราหนีจากเกมไม่ได้ก็ต้องถือหุ้นในเกมนั้นให้ได้ ลองคอมเมนต์มาหน่อยครับว่า ถ้าคุณจะเริ่มสร้างถังนวัตกรรมวันนี้ คุณจะเริ่มจากกองทุนธีมไหนก่อน